วันที่ ยี่สิบหก เดือนพฤศจิกายน ปี สองพันสิบ ยาราแกมบิริเอซิโอ เด็กหญิงวัย สิบสาม ปี เดินทางไปยังศูนย์กีฬาในเมืองเบรมบาเตดิโซปรา แคว้นลอมบาเดีย ประเทศอิตาลี เพื่อเตรียมรับการแข่งขันยิมนาสติกในวันเสาร์ถัดไป เป้าหมายของเธอคือเสริมสร้างทักษะและเตรียมแข่งขัน หลังฝึกซ้อมเสร็จ เวลาประมาณ สิบแปดนาฬิกาสี่สิบหกนาที ยาราเดินออกจากศูนย์กีฬาเพียงลำพัง เพื่อเดินกลับบ้านซึ่งอยู่ห่างออกไปไม่เกิน เจ็ดร้อย เมตร แต่เธอไม่เคยกลับถึงบ้านครอบครัวยาราพบว่าเธอหายตัวไปเมื่อถึงเวลาค่ำ พวกเขารีบแจ้งเจ้าหน้าที่ท้องถิ่น กลายเป็นจุดเริ่มต้นของการค้นหาขนาดใหญ่ที่ดึงจิตใจและกำลังเจ้าหน้าที่เข้ามากว่า เจ็ด เดือน เจ้าหน้าที่คาราบิเนรีรวมกับอาสาสมัครจากหลายพื้นที่ เริ่มค้นหาในพื้นที่รอบศูนย์กีฬาและย่านใกล้เคียง แต่ไม่มีเบาะแสใดพาไปหายาราได้ การค้นหาขยายออกไปยังเขตเชคลินโยดิโซลา ซึ่งอยู่ห่าง เจ็ดสิบ กิโลเมตรจากจุดที่เธอหายตัว รายงานระบุว่าร่างของยาราพบในวันที่ ยี่สิบหก เดือนกุมภาพันธ์ ปี สองพันสิบเอ็ด ใต้ใบไม้ในพื้นที่โล่งใกล้โรงงานอุตสาหกรรม เจ้าหน้าที่พบร่างในสภาพเนื้อเน่ายุบ แต่เห็นบาดแผลลึกหลายแห่ง และบาดแผลที่ศีรษะ แต่ไม่ปรากฏว่าบาดแผลเหล่านั้นเป็นสาเหตุหลักของการเสียชีวิต ผู้เชี่ยวชาญตรวจสอบว่ายาราเสียชีวิตเพราะภาวะร่างกายเย็นจัด รวมกับบาดแผลและภาวะเลือดผิดปกติ ในขั้นตอนเบื้องต้นตรวจไม่พบการล่วงละเมิดทางเพศแต่มีร่องรอยบาดเจ็บจากของมีคม สิ่งที่ทำให้คดีนี้มีความสำคัญทางนิติเวชคือการเก็บรวบรวมตัวอย่าง ดี เอ็น เอ จากบริเวณเสื้อผ้าในลักษณะเฉพาะ รวมถึงถุงเท้าและกางเกงขายาว เจ้าหน้าที่รวบรวม ดี เอ็น เอ ได้ สิบเอ็ด ร่องรอย แต่ในจำนวนนี้สามารถระบุเจ้าของได้เพียงสองราย หนึ่งในร่องรอย ดี เอ็น เอ กลับไปตรงกับมาซิโม บอยเซตี ชายในละแวกนั้น ผู้เก็บตัวอย่างนี้พบบนเสื้อและกางเกงในของยารา ซอกเป็นหลักฐานชิ้นสำคัญที่ถูกนำสู่การสืบสวนอย่างจริงจัง ความล่าช้าในการพบศพส่งผลให้เจ้าหน้าที่ต้องพึ่งพาข้อมูลทางพันธุกรรมและหลักฐานจากการตรวจเสื้อผ้าเพื่อระบุผู้เกี่ยวข้อง การหา ดี เอ็น เอ ผู้ต้องสงสัยเริ่มจากฐานข้อมูล เจ็ดพัน คน และขยายถึงระดับ สองหมื่นสองพัน โปรไฟล์ ดี เอ็น เอ แต่มีเพียงร่องรอย ยี่สิบสอง ที่ตรงกัน และหนึ่งในนั้นคือ บอสเซตี บอสเซตีเป็นผู้ที่ไม่เคยถูกจับในคดีอาญาแต่ตำรวจพบว่าเขาอาศัยอยู่ในพื้นที่และอาจมีโอกาสพลาดเข้าหายาราก่อนเธอหายตัวพยานจากบริเวณใกล้จุดเกิดเหตุระบุว่าเห็นรถยนต์ของเขาขับผ่านหลายครั้งในช่วง สองถึงสาม วันก่อนยาราหายตัว แม้ภาพจากกล้องไม่ชัดเจนแต่เป็นข้อมูลสำคัญในการสืบค้น นอกจาก ดี เอ็น เอ และพยาน เจ้าหน้าที่ยังใช้ข้อมูลจากการสอบสวนเต็มรูปแบบ พวกเขาสอบถามคนในชุมชน รวมทั้งพฤติกรรมประจำวันของบอยเซตี การเดินทาง เวลาและเส้นทางที่ใช้ และพฤติกรรมหลังจากยาราหาย เขาให้ข้อมูลว่าอยู่บ้านทั้งคืนหลังวันหายตัว แต่ข้อมูลจากพยานบางรายกล่าวว่าเห็นรถของเขาหลุดออกจากนอกบ้านช่วงเย็น เจ้าหน้าที่ยังไม่เปิดเผยรายละเอียดมากนักเกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่างบอยเซตีและยาราแต่คำถามที่เพิ่มขึ้นคือหากเขาเชื่อมต่อกับ ดี เอ็น เอ อย่างจริงจังเหตุใดถึงไม่มีใครเห็นว่าเขาปรากฏใกล้ตัวผู้เสียชีวิตในช่วงเวลาสำคัญ การรวบรวมข้อมูลจากนิติเวชในเช้านั้นพบว่ายารามีบาดแผลเล็กน้อยที่แขนและขาบาดแผลจากของมีคมไม่ลึกจนถึงกระดูกแต่ปรากฏว่ามีการเคลื่อนย้ายร่างหลังเสียชีวิตร่องรอยของหิมาลัยบนเสื้อผ้าและเศษใบไม้บนร่างชี้ว่าร่างถูกนำมาวางไม่ใช่สถานที่แท้ที่ถูกก่อเหตุ เช้าวันถัดมาหลังพบร่างของยาราเจ้าหน้าที่คาราบิเนรีวิเคราะห์พื้นที่โดยรอบกิโลเมตรแรกจากจุดค้นพบพวกเขาพบว่าบริเวณที่ร่างถูกพบเป็นเนินสูงมีพุ่มไม้รอบด้านและไม่มีเส้นทางที่ชัดเจนสำหรับคนเดินปกติทีมค้นหาจึงเรียกนักสำรวจมืออาชีพเพื่อตรวจหาหลักฐานร่องรอยการเคลื่อนย้ายร่าง พวกเขาเก็บตัวอย่างเส้นผมเสื้อผ้าที่เปียกน้ำค้างๆเศษน้ำของพุ่มไม้ที่ติดอยู่ที่แขนและรอยเท้าขนาดเล็ก การเก็บร่องรอยทั้งระยะใกล้และไกลกลายเป็นจุดเริ่มต้นสำคัญของสายสืบเจ้าหน้าที่วิเคราะห์บนแผนที่รอยเท้าพบว่ารอยเท้าเคลื่อนย้ายลงทางลาดชันแต่เมื่อขึ้นไปถึงเนินต้องกลับเส้นทางเดิมและเดินออกนี่คือเบาะแสแรกว่าร่างถูกนำขึ้นก่อนจะโยนลงในร่องลึก พวกเขาตรวจตัวอย่างเส้นผมกับตัวอย่าง ดี เอ็น เอ ที่เก็บไว้จากร่างและรอผลตรวจเพิ่มเติม ขณะเดียวกันเจ้าหน้าที่เริ่มสอบถามพยานในช่วงวันเกิดเหตุพยานคนแรกเป็นชายวัยกลางคนให้ข้อมูลว่าเห็นรถยนต์สีเข้มจอดใกล้ทางขึ้นเนินหนึ่งคันหยุดไม่นานก่อนจะขับออกไปทันทีแต่คำบรรยายรถยนต์ไม่ชัดเจนพอจะระบุรุ่นหรือป้ายทะเบียน พยานรายที่สองเป็นเด็กวัยรุ่นที่เคยเห็นยาราเดินผ่านช่วงเย็นเขาจำได้ว่าเจอยาราเดินคนเดียวมีชายเดินตามหลังไกลๆแต่เขายืนยันว่าไม่แน่ใจว่าเข้ามาเกี่ยวข้องจริงหรือไม่ข้อมูลนี้สร้างความตึงเครียดให้กับสายสืบและนำไปสู่การตรวจสอบเส้นทางยานพาหนะที่อาจวนผ่านจุดเกิดเหตุในช่วงเวลานั้น เจ้าหน้าที่จึงเปิดภาพวงจรปิดจากถนนหน้าเมืองเบรมบาเตดิโซปราและพบรถยนต์ลักษณะสีดำวิ่งในช่วงเย็นวันเดียวกัน ภาพไม่ชัดพอจะอ่านป้ายทะเบียนแต่เป็นข้อมูลแรกที่จับกลุ่มรถต้องสงสัยได้กว้าง พวกเขาเริ่มเปรียบเทียบภาพกับทะเบียนในพื้นที่โดยเฉพาะรถยนต์ที่จดทะเบียนในช่วงสองปีล่าสุด รถยนต์เหล่านี้ถูกเรียกตรวจเช็คประวัติผู้ครอบครองและประวัติการเข้าออกจากบริเวณจุดเกิดเหตุ ขณะเดียวกันผลตรวจ ดี เอ็น เอ ร่องรอยเพิ่มเติมจากเสื้อผ้ายาราเริ่มชี้รูปแบบบางอย่าง เจ้าหน้าที่พบว่ามี ดี เอ็น เอ จำนวน สิบเอ็ด ชุดแต่วิเคราะห์ชัดเจนว่ามีเพียงหนึ่งหรือสองชุดที่น่าสนใจอย่างยิ่ง หนึ่งในนั้นเป็นของชายในพื้นที่ใกล้เคียงที่มีประวัติไม่ชัดเจนในช่วงเวลาที่เกิดเหตุ เจ้าหน้าที่จึงเข้าไปสัมภาษณ์ชายคนดังกล่าวเขายืนยันว่าไม่มีความเกี่ยวข้องไม่เคยเจอมีดหรือคนในคดีแต่เนื่องจาก ดี เอ็น เอ ปรากฏอยู่เขาถูกเรียกเก็บตัวอย่างเพื่อชี้ชัดว่าเป็นการปนเปื้อนหรือมีหลักฐานยืนยัน ระหว่างนั้นทีมค้นหาร่างก็ยังเดินหน้าสืบหาเบาะแสเสริม พวกเขาพบบริเวณที่คาดว่าร่างยาราถูกเคลื่อนย้าย มีรอยรถขนาดเล็กใกล้จุดแรกและมีกลิ่นน้ำมันจางๆจากถังน้ำมันที่เชื่อว่าอาจมาจากรถยนต์หรือมอเตอร์ไซค์ เจ้าหน้าที่จึงใช้เทคโนโลยีตรวจสอบกลิ่นและดินในพื้นที่ พวกเขาพบสารตะกั่วเบาจากการเผากระดาษหรือสายไฟ ซึ่งอาจเชื่อมโยงกับรอบเริ่มต้นของการเคลื่อนย้ายร่าง ข้อมูลเหล่านี้ยิ่งสร้างภาพว่าผู้ก่อเหตุเตรียมนำร่างมาที่นี่เพื่อล้างหรือกลบหลักฐาน ในช่วงสัปดาห์ถัดมา ผลตรวจร่องรอย ดี เอ็น เอ จากเสื้อผ้ายืนยันว่าเป็นของชายวัย ยี่สิบเก้า ทำงานใกล้โรงงานอุตสาหกรรมห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณ สิบ กิโลเมตร เขาถูกเรียกเข้าสอบสวน แม้จะปฏิเสธว่าไม่เคยอยู่จุดเกิดเหตุ แต่ก็ให้ข้อมูลว่าเคยเห็นยารากับเพื่อนเธอ แต่ไม่มีการสนทนา เจ้าหน้าที่ยังคงเก็บหลักฐานเพิ่มเติมจากเสื้อผ้า รองเท้า และกิจกรรมในมือถือของชายคนดังกล่าว แต่ข้อมูลจากเขายังคงคลุมเครือ หลังจากเรียกชายนิสัยปกติในพื้นที่มาสอบสวน เจ้าหน้าที่นำ ดี เอ็น เอ ที่เก็บได้จากเสื้อผ้าของเขาไปตรวจซ้ำ เขายินยอมให้ตัวอย่าง ดี เอ็น เอ และเจ้าหน้าที่เก็บเลือดในหลอดทดลองเพื่อตรวจเทียบอย่างละเอียด ผลยืนยันว่า ดี เอ็น เอ เป็นถุงเท้ายาราตรงกับของเขา แต่เจ้าตัวยังคงปฏิเสธว่า ดี เอ็น เอ อาจตกค้างจากการพบเห็นในอดีต แต่ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับการหายตัว เจ้าหน้าที่จึงขยายขอบเขตการตรวจสอบจาก ดี เอ็น เอ เพียงอย่างเดียวไปสู่การวิเคราะห์เส้นใยเสื้อผ้า คราบเลือดจางๆ และคราบน้ำมันบนรองเท้าของเขาด้วย พวกเขาพบว่าเชือกเส้นใยบนแขนเสื้อเขาคล้ายกับเชือกที่อาจใช้พันร่างและมีคราบเลือดจางๆบนพื้นรองรองเท้า ในระหว่างนั้นกล้องวงจรปิดจากร้านค้าท้องถิ่นในเขตอุตสาหกรรมแสดงภาพรถยนต์สีเข้มจอดด้านหลังร้านเวลาใกล้ค่ำสองสามวันก่อนยาราหายไป เจ้าหน้าที่จับภาพเอาไว้และนำมาพิจารณารวมกับข้อมูล ดี เอ็น เอ ของชายคนนี้ พวกเขาเปรียบเทียบแถวเวลาในโทรศัพท์มือถือของเขากับเวลาในภาพวงจรปิด พบว่าเวลาโทรศัพท์อยู่ใกล้ร้านนั้นตรงกับเวลาที่เขาแวะเข้าไปซื้อกาแฟโดยไม่มีเพื่อนร่วมทางและไม่มีข้อมูลการติดต่อใด เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ตั้งสมมุติฐานว่าชายคนนี้อาจอยู่ใกล้จุดเกิดเหตุหลายครั้งก่อนและหลังวันหายตัวของยารา เจ้าหน้าที่เพิ่มการตรวจสอบในประวัติเขาและพบว่าช่วงเดือนก่อนหน้านั้นมีการค้นหาคำเกี่ยวกับเส้นทางในป่าและวิธีการลบหลักฐานในพื้นที่โล่ง คำค้นหาเหล่านี้ถูกบันทึกในโทรศัพท์ของเขาโดยเจ้าหน้าที่จิตวิทยาผนวกข้อมูลจากนิติเวชกลายเป็นชุดเบาะแสที่สร้างภาพว่าชายคนนี้ไม่ได้เป็นเพียงผู้พบเจอเหตุการณ์แต่มีการเตรียมการแบบเงียบๆเจ้าหน้าที่จึงยกระดับการสืบสวน พวกเขาหาเบาะแสจากกลุ่มคนงานในโรงงานอุตสาหกรรมพบว่าชายคนนี้มักทำงานล่วงเวลาคืนวันศุกร์พอย้อนภาพกล้องวงจรปิดโรงงานชายคนนี้ปรากฏอยู่ราวหนึ่งชั่วโมงก่อนยาราหายตัว เจ้าหน้าที่ยังค้นพบว่าเขามีรถยนต์คันเล็กที่จดทะเบียนในพื้นที่อุตสาหกรรมแต่มีการเปลี่ยนป้ายทะเบียนเมื่อใกล้ช่วงหายตัวของยารา เจ้าหน้าที่ตั้งข้อสังเกตว่าการเปลี่ยนทะเบียนอาจมีจุดประสงค์ไม่ให้สืบถึงเส้นทางการเดินทางของเขา ในฐานะหลักฐานสำคัญอีกส่วนเจ้าหน้าที่ตรวจสอบโทรศัพท์มือถือของเขา พบว่าช่วงค่ำวันก่อนยาราหายตัวเขาใช้เวลาหลายชั่วโมงในแอปกรองแผนที่ภูมิประเทศและเลื่อนดูเส้นทางในโซนเชกลินโยดิโซลา สิ่งนี้เพิ่มความเชื่อว่าเขาอาจสำรวจเส้นทางหลายเส้นทางก่อนเลือกสถานที่ปลิดชีพยารา นอกจากนี้ยังพบว่ามีการดาวน์โหลดข้อมูลสภาพอากาศและจำนวนวันออกนอกบ้านของเขาในช่วงเดือนนั้น เจ้าหน้าที่นำข้อมูลทั้งหมดมาประสานกันในห้องสืบสวน พวกเขาจัดทำไทม์ไลน์ของผู้ต้องสงสัยประกอบด้วยเส้นทางรถ เวลาโทรศัพท์ จังหวะเข้าใกล้จุดที่หยุดพัก และเลือดจางๆบนรองเท้า แต่ยังมีคำถามสำคัญค้างคา คือยาราถูกย้ายร่างจากจุดหนึ่งไปยังอีกจุดในเวลาใด เจ้าหน้าที่ตรวจสอบรอยเท้าและร่องรอยน้ำบนใบไม้และคาดการเวลาของการเคลื่อนไหว ข้อมูลเบื้องต้นระบุว่ามีช่วงเวลาสั้นๆราว สิบห้า นาทีที่มีการเคลื่อนไหวในพื้นที่ พยานอาจพบเหตุการณ์อย่างรวดเร็ว และผู้ก่อเหตุมักหลบหลีกสำเร็จโดยไม่มีใครจับได้ หลังจากจับประเด็นได้จากเสื้อผ้า เจ้าหน้าที่เริ่มขยายการตรวจสอบมายังยานพาหนะของชายคนดังกล่าว พวกเขาเข้าตรวจที่จอดรถของเขา และพบเศษใบไม้ คราบน้ำมัน และสิ่งปนเปื้อนที่สอดคล้องกับพื้นที่ที่พบร่างยารา เจ้าหน้าที่นำตัวอย่างดินจากพื้นรถยนต์มาตรวจรวมกับดินที่เก็บจากสถานที่พบร่าง ผลการเปรียบเทียบชี้ว่ามีความคล้ายคลึงอย่างน้อยร้อยละแปดสิบห้า นี่คือหลักฐานใหม่ที่เข้ามาเชื่อมโยงชายคนนี้เข้ากับสถานที่ก่อเหตุ ขณะเดียวกันทีมสืบสวนเข้าขอข้อมูล จี พี เอส จากโทรศัพท์มือถือและจากข้อมูลของเขาก็พบว่าห่างจากงานและบ้านเขาประมาณ สิบหก กิโลเมตร มีจังหวะที่เขาอยู่ในพื้นที่ตั้งแต่เช้าจนถึงหลังค่ำซึ่งสอดคล้องกับเวลาที่คาดว่ายาราถูกเคลื่อนย้าย เจ้าหน้าที่ยังมีคำถามว่าเหตุใดเขาถึงจอดพักอยู่ในพื้นที่ที่ห่างไกล นานหลายชั่วโมง และไม่มีเหตุอุบัติเหตุหรือเหตุผลอื่นๆที่ชัดเจน คำตอบเบื้องต้นคืออาจใช้เวลานั้นเพื่อรอจังหวะสำรวจเส้นทางและเตรียมการเคลื่อนย้าย จากนั้นสายสืบทางไซเบอร์ตรวจสอบประวัติออนไลน์ของชายคนดังกล่าว พบว่าช่วงสองสัปดาห์ก่อนวันหายตัว เขาค้นหาข้อมูลเกี่ยวกับชื่อเมือง จุดสังเกต และแผนที่สำหรับเส้นทางภูเขา เจ้าหน้าที่ยังพบว่าเขาเคยดาวน์โหลดแผนที่แบบถ่ายล่าสุดจากระบบออนไลน์และบันทึกภาพบางส่วนลงในโทรศัพท์มือถือ ภาพเหล่านั้นประกอบด้วยเส้นทางป่าลัด จุดพัก และแนวเขตที่ยากต่อการเข้าออก การค้นพบครั้งนี้สำคัญมากเพราะเป็นเบาะแสชัดว่าเขาไม่ได้อยู่ในพื้นที่โดยบังเอิญแต่ยังทดลองเส้นทางก่อนลงมือจริง ทีมสืบสวนจึงเดินหน้าสัมภาษณ์พยานรายใหม่ พยานคนหนึ่งบอกว่าเห็นชายคนนี้ขับรถผ่านพื้นที่ป่าหลายครั้งในช่วงค่ำแต่ไม่มีใครคิดว่าเกี่ยวข้องกับคดี เจ้าหน้าที่ตรวจสอบข้อมูลนี้เป็นเวลาเกือบสองสัปดาห์ พวกเขาใช้เทคโนโลยีแผนที่และ จี พี เอส เทียบเคียงกับไทม์ไลน์ของยารา พบว่ามีช่วงเวลาที่ทั้งสองอยู่ในพื้นที่ใกล้เคียงกัน โดยไม่มีใครพบเห็นคนแรกในจุดยาราถูกพบ นี่คือช่วงเวลาที่เริ่มทำให้สายสืบเชื่อว่ายาราอาจถูกล่าก่อนถูกเคลื่อนย้าย ซึ่งเป็นอีกประเด็นสำคัญที่พวกเขาต้องพิสูจน์ ขณะเดียวกันนักนิติเวชได้รับตัวอย่างเส้นใยเสื้อของชายคนนี้มาเปรียบเทียบกับเสื้อผ้ายารา ผลคือพบเชื้อบางชนิดของแบคทีเรียในเสื้อชายคนดังกล่าวที่เหมือนกับที่พบติดอยู่บนเสื้อยารา นี่คือหลักฐานทางชีววิทยาที่เสริมที่มาทางกายภาพ เจ้าหน้าที่จึงนัดชายคนดังกล่าวเพื่อเข้าสู่การสอบสวนต่อ พวกเขาวางกรอบถามว่าเป็นไปได้ไหมที่คุณจะมีเหตุให้ไปในพื้นที่นั้นในเวลานั้น เขาตอบว่าเคยผ่านไปหลายครั้งแต่ไม่มีเหตุสงสัยอะไร ทีมสืบสวนยังใช้จุดเปรียบเทียบกลิ่นและสารเคมี พวกเขาใช้เครื่องตรวจสารในเสื้อผ้าและรถยนต์เพื่อจับกลิ่นของไม้เผา ก๊าซน้ำมัน และใบไม้จากป่า พบว่าเจอกลิ่นทุกตัวอย่างทั้งในรถและในเสื้อของชายคนนี้ ซึ่งตรงกับความเชื่อที่ว่ามีการเคลื่อนย้ายร่างและซุกซ่อนชั่วคราว ข้อมูลทั้งหมดนี้ถูกจัดเก็บลงในไฟล์สรุปแบบไทม์ไลน์เชิงเทคนิค เจ้าหน้าที่เรียกประชุมหารือซ้ำหลายครั้ง จุดเปลี่ยนสำคัญคือการรวมพยานภาพ ข้อมูล จี พี เอส ผลลายนิ้วมือ ดี เอ็น เอ เชื้อแบคทีเรีย กลิ่นสารเคมี และรอยรถเข้าไว้ด้วยกัน แต่ยังมีคำถามสำคัญที่ต้องหาคำตอบ คือทำไมชายคนนี้จึงไม่บังเบาะแสเมื่อสอบสวน อะไรที่ทำให้เขาสงสัยแต่เลือกตอบว่าผมไม่ได้เกี่ยวข้องแทนที่จะปฏิเสธอย่างชัดเจน เจ้าหน้าที่ตั้งสมมุติฐานว่าบางทีเขาอาจไม่เข้าใจความรุนแรงของข้อกล่าวหาหรือเชื่อว่าเบาะแสพื้นฐานยังไม่ชัดพอที่จะโยงถึงเขา หลังจากพบสารเคมีและกลิ่นจากเสื้อและรถ เจ้าหน้าที่สอบสวนเริ่มเจาะลึกไปยังเวลาโทรศัพท์มือถือของชายคนนี้ พวกเขาเรียกข้อมูลจากเครือข่ายโทรศัพท์เพื่อวิเคราะห์ว่าช่วงเวลาที่เขาเคลื่อนไหวสอดคล้องหรือไม่กับช่วงที่เชื่อว่ายาราเคลื่อนร่าง ไฟล์ข้อมูลแสดงว่าโทรศัพท์ของเขาไม่มีการใช้งานโทรเข้าออกแต่มีการเคลื่อนไหวเชิงตำแหน่งในหลายจุดไทม์ไลน์ระบุว่ายามสาย สายบ่าย และเวลาค่ำวันก่อนยาราหายอยู่ในพื้นที่ใกล้เคียงกับศูนย์กีฬาหรือแคคาลินโยดิ โซลา พวกเขาจึงจับกลุ่มเส้นทางมือถือของชายคนนี้เข้ากับข้อมูล จี พี เอส ในรถ พบว่าช่วงเวลาที่โทรศัพท์เคลื่อนไหวในพื้นที่มีการเคลื่อนรถเข้าและออกจากจุดเดียวกันหลายครั้ง เจ้าหน้าที่ตั้งสมมุติฐานว่าอาจมีการทดลองเส้นทางก่อนวันหายตัวจริง เพราะเส้นทางนั้นไม่ใช่ทางเดินหรือถนนหลักทำให้คงไม่มีใครสนใจแต่โทรศัพท์และรถยนต์กลับปรากฏในจุดเดิมหลายครั้ง พวกเขาจึงขอบันทึกโทรศัพท์มือถืออีกชุดหนึ่งเพื่อพิสูจน์ว่าช่วงค่ำก่อนวันเกิดเหตุชายคนนี้อยู่ในพื้นที่จริงหรือไม่ ผลการตรวจสอบยืนยันว่าช่วงเวลา สี่โมงครึ่งถึง ห้าโมงต้นโทรศัพท์กลับมาเคลื่อนไหวในจุดเดียวกับร่างยาราเคลื่อนย้าย จุดนี้กลายเป็นเบาะแสที่ชี้ว่าชายคนนี้มีโอกาสเข้าใกล้ยาราอย่างน้อยสองครั้งก่อนและหลังวันหายตัว จากนั้นเจ้าหน้าที่เริ่มตรวจสอบโทรศัพท์ย้อนหลังเพื่อหาพลวัตเพิ่มเติม พบว่าวันก่อนยาราหายมีการดาวน์โหลดไฟล์แผนที่แสดงเส้นทางที่เชื่อมต่อศูนย์กีฬาจุดจอดรถและพื้นที่เชคลินโยดิ โซลา น่าสนใจที่ไฟล์เหล่านี้ถูกลบออกภายในวันเดียวกันหลังยาราหายตัว เจ้าหน้าที่ยึดโทรศัพท์ไว้และกู้ข้อมูลกลับมาได้บางส่วน นี่คือชุดเบาะแสที่เพิ่มความหนักแน่นให้กับข้อสงสัยว่าชายคนนี้อาจวางแผนเคลื่อนย้ายร่างล่วงหน้า ในเวลานั้นเจ้าหน้าที่ยังตรวจสอบกล้องวงจรปิดในบริเวณศูนย์กีฬาและชายแดนใกล้โรงงาน พวกเขาพบภาพรถยนต์คันสีเดียวกับที่ตรวจพบที่สถานีรังและอยู่ใกล้ศูนย์กีฬาในเวลาใกล้เคียงกันกับการหายตัว เจ้าหน้าที่นำภาพรถยนต์มาเปรียบเทียบกับข้อมูลรถในระบบ พบว่าป้ายทะเบียนที่ติดอยู่ในภาพอาจเป็นป้ายปลอมซึ่งชายคนนี้ใช้ชั่วคราวในช่วงหลายวัน เบาะแสนี้สร้างภาพว่าเขาอาจจะเตรียมพาหนะเพื่อปิดบังเส้นทาง ขณะเดียวกันพยานในพื้นที่ใกล้ศูนย์กีฬาให้ข้อมูลว่าเคยเห็นรถคันสีเดียวกันวนผ่านตอนบ่ายแก่ๆโดยไม่ได้จอดลงผู้โดยสาร เจ้าหน้าที่ใช้ข้อมูลเหล่านี้ประสานกับไทม์ไลน์จากโทรศัพท์มือถือของชายคนนี้เป็นภาพรวมของการวางแผนที่ชัดเจนขึ้น แต่ชายคนนี้ยังปฏิเสธว่าไม่ได้ก่อเหตุและไม่มีเวลาอยู่ตรงนั้น เจ้าหน้าที่จึงเปลี่ยนแนวสอบสวนโดยถามเขาเกี่ยวกับคำว่าทำไมดาวน์โหลดแผนที่แล้วลบ เขาตอบว่าสนใจพื้นที่แต่ไม่มีการวางแผนเกี่ยวกับคดี แม้คำตอบยังไม่ตรงกันเจ้าหน้าที่มีข้อมูลเชิงพฤติกรรมว่าชายคนนี้รู้เส้นทางและจังหวะมีความใกล้ชิดพื้นที่ในช่วงเวลาเกิดเหตุและใช้โทรศัพท์โดยไม่เปิดเผยชัดเจน ช่วงท้ายของตอนนี้เจ้าหน้าที่จัดทำแผนภูมิข้อมูลโทรศัพท์ จี พี เอส เวลาและเส้นทางรถทั้งหมดในพื้นที่ พวกเขาเรียกประชุมวิเคราะห์ถึงสองครั้งก่อนสรุปว่าข้อสงสัยของเรามีพื้นฐานและต้องก้าวไปยังขั้นตอนลึกขึ้น หลังจากรวบรวมเบาะแสโทรศัพท์และเส้นทางรถเจ้าหน้าที่เริ่มใช้กระบวนการสอบสวนแบบผสมผสาน พวกเขาเรียกชายคนดังกล่าวกลับมาอีกครั้งพร้อมหลักฐานประกอบใหม่เช่นการเชื่อมโยง จี พี เอส โทรศัพท์และภาพจากกล้องวงจรปิด คำถามแรกที่เจาะลึกขึ้นคือยืนยันได้หรือไม่ว่าโทรศัพท์มือถืออยู่กับคุณในช่วงเวลาที่เคลื่อนไหวยาราถูกเคลื่อนย้ายผู้ต้องสงสัยตอบว่าโทรศัพท์อยู่ในกระเป๋าเสมอแต่ผมอาจไม่ได้สังเกตตำแหน่งโดยเฉพาะในตอนบ่าย เจ้าหน้าที่จึงใช้ข้อมูลตำแหน่งเชิงเทคนิคจากเครือข่ายชี้ว่ามือถือส่งสัญญาณจากเสาโทรศัพท์หลายแห่งใกล้ศูนย์กีฬาและพื้นที่เนินที่พบร่าง แม้เขาจะอ้างว่าอาจขับรถผ่านแต่ จี พี เอส บันทึกว่าเครื่องอยู่จุดเดียวกันนานกว่าหนึ่งชั่วโมง นอกจากนี้เจ้าหน้าที่แสดงภาพจากกล้องวงจรปิดบริเวณใกล้ร้านคาเฟ่ที่ชายนิสัยปกติคนนี้ปรากฏตัวบ่ายแก่ๆก่อนวันหายตัวของยารา ในภาพเห็นว่าเขาเดินเข้าคาโซนร้านเพียงลำพังใช้เวลาชัดเจนหลายสิบนาที คำถามถัดมาจึงเป็นเรื่องพฤติกรรมหลังเหตุการณ์ว่าชายคนนี้ไปที่ใดทำอะไรอย่างไร เขาให้คำตอบว่ากลับบ้านทันทีไม่ได้ไปที่อื่นแต่ข้อมูลตำแหน่งมือถือกลับพบว่าโทรศัพท์เคลื่อนตัวไปยังจุดพักรถริมทางและอยู่ที่นั่นราวสามสิบนาที เจ้าหน้าที่ตั้งข้อสังเกตว่าเขาอาจแวะพักเพื่อกำจัดหลักฐานหรือหลบสายตา ในขณะเดียวกันทีมงานนิติเวชได้รับตัวอย่างเส้นใยผ้าและคราบเลือดจางๆจากรองเท้าเขา พวกเขาบันทึกว่าคราบเลือดมีลักษณะตรงกับผู้เสียชีวิตแต่ไม่พอที่จะสรุปว่าเขาลงมือโดยตรง เจ้าหน้าที่จึงมุ่งเน้นไปที่ข้อมูลเชิงพฤติกรรมและลักษณะการตอบคำถาม ในระหว่างการสอบสวน เขาทวงถามว่าทำไมเจ้าหน้าที่ยืนยันว่าเขาเกี่ยวข้องทั้งๆที่ไม่มีภาพชัดเจน เจ้าหน้าที่จึงอธิบายว่านี่ไม่ใช่ข้อมูลจากภาพเดียว แต่เป็นหลักฐานหลายชิ้นร่วมกันที่สื่อสารถึงการกระทำเฉพาะตัวคุณ พวกเขาเปิดเผยรายละเอียดเช่นการดาวน์โหลดแผนที่การลบไฟล์และการยืนยันตำแหน่งบนมือถือ ชายคนนั้นได้ยินข้อมูลแล้วเงียบไปหลายวินาทีก่อนจะถามกลับว่า ผมลบวันนี้แล้วไม่ได้ตระหนักว่าข้อมูลมันจะเก็บไว้ ในเชิงสอบสวน การตอบดังกล่าวถูกวิเคราะห์ว่าอาจเป็นคำตอบของผู้ที่พยายามชดเชยพฤติกรรม แต่อธิบายได้ไม่ครบ เจ้าหน้าที่จึงเริ่มยุทธศาสตร์เพิ่มเติมคือ ขอตรวจสอบข้อมูลเชิงลึกของโทรศัพท์เช่นประวัติการเข้าออกแอปการเชื่อมต่อสัญญาณ จากนั้นพวกเขาพบว่ามีการส่งสัญญาณบลูทูธจากอุปกรณ์บางประเภทที่ตรงกับลำโพงพกพา ซึ่งอาจใช้ในการเล่นเพลงในรถระหว่างเดินทาง แม้ดูเหมือนไม่เกี่ยวข้องกับคดี แต่เจ้าหน้าที่ใช้ข้อมูลนี้เปรียบเทียบกับเสียงรีวิวยานพาหนะ เพื่อช่วยระบุจังหวะการขับขี่และประสานกับไทม์ไลน์ ภาพใหญ่ที่ปรากฏคือ ชายคนนี้ไม่ใช่แค่คนแปลกหน้าที่เคยอยู่ในพื้นที่แต่มีพฤติกรรมที่ดูรอบคอบและรู้การกระทำว่าจะต้องทำอย่างไรหลังจากยาราหาย ในช่วงท้ายของตอนนี้เจ้าหน้าที่จัดทำชุดเอกสาร เบาะแสเชิงเทคนิค รวมทั้งตำแหน่งมือถือ เส้นทาง จี พี เอส แผนที่ และพฤติกรรมแบบละเอียด พวกเขาประชุมกันอีกครั้งเพื่อพิจารณาขั้นต่อไป หลังจากรวบรวมหลักฐานเชิงพฤติกรรม ตำรวจสืบสวนรวมกลยุทธ์จนกลายเป็นแนวตรง พวกเขาเริ่มเปรียบเทียบคำพูดของผู้ต้องสงสัยกับข้อมูล จี พี เอส โทรศัพท์และการดาวน์โหลดแผนที่ เจ้าหน้าที่จึงตั้งคำถามใหม่ ทำไมคุณดาวน์โหลดแผนที่ทิ้ง แล้วกลับมาใช้อุปกรณ์ในพื้นที่เดิมหลายครั้ง เขาตอบว่า ผมศึกษาพื้นที่สำหรับขี่จักรยาน แต่ไม่ได้วางแผนอะไรเกี่ยวกับเด็ก ประโยคนี้ถูกวิเคราะห์ว่า พยายามใช้กิจกรรมยามว่างเป็นข้ออ้าง แต่ไม่สอดคล้องกับพฤติกรรมการลบข้อมูลหลังวันหาย จากนั้นตำรวจเปิดข้อมูลการติดตั้งแอปแผนที่แบบออนไลน์ ซึ่งในโทรศัพท์พบว่าสถานะดาวน์โหลดเกิดขึ้นในเวลาเช้าที่ไม่ตรงกับการขี่จักรยานของเขา คำชี้แจงของเขาค่อยๆแตกละเอียด ผมดาวน์โหลดเพื่อไปใช้ในงานชุมชน แต่ผมยอมรับว่าไม่แน่ใจว่าจำกัดพื้นที่ตรงไหนบ้าง เจ้าหน้าที่สอบสวนประเมินว่า นี่คือสัมผัสเล็กๆที่อาจสะท้อนถึงความไม่ตรงไปตรงมา เวลาต่อมาทีมเจาะลึกพฤติกรรมโดยใช้เทคโนโลยีดึงข้อมูล จี พี เอส ซ้ำ พวกเขาพบว่าโทรศัพท์ของเขาเคยอยู่ใกล้จุดที่มีเส้นผมของยาราถูกพบ รวมระยะเวลาหลายสิบนาที เมื่อเจ้าหน้าที่ตั้งคำถามต่อ คุณอาจเคยยืนอยู่ใกล้ร่างของเด็กก่อนนำออกจากจุดนั้น เขายังคงเงียบ ทีมสืบสวนนำผลวิเคราะห์ทางนิติวิทยาศาสตร์ซ้ำต้นผมและตัวอย่าง ดี เอ็น เอ เข้าประกอบ พวกเขาบอกว่า ผมต้องการให้คุณเข้าใจว่าเราสงสัยว่ามีการสัมผัสตัวเด็กตรงจุดเกิดเหตุ เขาตอบว่า ผมไม่เข้าใกล้เลยผมแค่บังเอิญผ่านบริเวณนั้น พนักงานสอบสวนยังเจาะลึกการรับรู้จากคำพูดในช่วงที่เขาปฏิเสธเรื่องคำค้นในโทรศัพท์ว่าผมสนใจพื้นที่แต่ผมไม่จำว่าเคยลบไฟล์นั้น เจ้าหน้าที่บันทึกการตอบกลับและเริ่มตั้งสมมุติฐานเชิงพฤติกรรมที่ว่าชายคนนี้อาจรู้ว่ากำลังเผชิญคดีร้ายแรงแต่ยังพยายามอธิบายตัวเองให้ดูเหมือนว่าไม่มีเจตนา ในช่วงนี้เจ้าหน้าที่ได้ขอข้อมูลจากธนาคารที่เขาใช้จ่ายใบเสร็จในคืนก่อนวันหายถูกนำมาเทียบเวลา พบว่าเขาเข้าร้านสะดวกซื้อหลายแห่งใกล้พื้นที่ตอนค่ำก่อนหายตัวของยารา เจ้าหน้าที่ตั้งข้อสงสัยว่าเขาอาจใช้จังหวะแวะดึกเพื่อแน่ใจว่าไม่มีใครตามเห็น เมื่อรวมเส้นทางตำแหน่งมือถือกลิ่นสารเคมี ดี เอ็น เอ และภาพวงจรปิดเจ้าหน้าที่ตั้งสมมุติฐานชัดขึ้นว่าชายคนนี้มีความเกี่ยวข้องแน่นอนแต่ยังไม่ยอมรับ ในตอนจบของตอนนี้มีการเรียกประชุมกระชับเพื่อวางแผนแนวทางขั้นสุดท้ายตำรวจตัดสินใจจะใช้เทคนิคสอบสวนต่อ หลังจากการประชุมวางแผนเสร็จเจ้าหน้าที่สืบสวนตั้งค่าลับร่วมกับทีมตรวจสอบเทคนิคและนิติวิทยาศาสตร์พวกเขาตัดสินใจใช้เทคนิครอบสุดท้ายคือตรวจสอบการเชื่อมต่อทุกอย่างในช่วงเวลาที่เกิดเหตุ ขั้นแรกวางกำลังจับตาการโทรศัพท์มือถือหากผู้ต้องสงสัยนำโทรศัพท์ไปใกล้ร่างยาราอีกครั้ง ล่าสุดมีพยานอ้างว่าเขายังใช้โทรศัพท์ใกล้พื้นที่ดังกล่าวในช่วงเย็นคืนหนึ่งหลังเหตุ นอกจากนี้เจ้าหน้าที่ตั้งข้อสังเกตว่าหากเขาลบข้อมูลไปแล้วบางทีข้อมูลอาจเก็บไว้ในระบบคลาวด์หรือในโทรศัพท์สำรอง พวกเขาจึงส่งหนังสือถึงผู้ให้บริการเพื่อขอสำเนาข้อมูลนั้น ขณะเดียวกันพยานรายล่าสุดซึ่งเป็นคนร่วมงานโรงงานเล่าว่าเห็นเขาฟังเพลงในรถก่อนออกจากงานโดยต่อผ่านอุปกรณ์บลูทูธเจ้าหน้าที่จึงเทียบเวลาการใช้งานเครื่องเสียงกับตำแหน่ง จี พี เอส ผลที่พบคือเสียงเพลงก้องในรถของเขาเริ่มต้นเวลาเดียวกับที่โทรศัพท์ส่งสัญญาณมือถือใกล้จุดเกิดเหตุนี่คืออีกหลักฐานที่ทำให้ข้อความของเขาเริ่มมีช่องว่าง ต่อมาหน่วยนิติเวชเพิ่มเติมการวิเคราะห์เส้นใยบนเสื้อเขา พวกเขาพบว่ามีเส้นใยพิเศษที่มาจากผ้าพันคอแบบเฉพาะตัวซึ่งเป็นผ้าพันคอรุ่นที่ใช้โดยกลุ่มกีฬาท้องถิ่น เจ้าหน้าที่สอบถามว่าชายคนนี้เคยใช้ผ้าพันคอลักษณะนั้นไหม เขาปฏิเสธแต่เจ้าหน้าที่พบภาพเขาสวมผ้าพันคอลักษณะเดียวกันเมื่อไม่กี่สัปดาห์ก่อน ชุดสุดท้ายคือการนำ จี พี เอส โทรศัพท์บลูทูธกล้องวงจรปิดบันทึกเสียงและเส้นใยผ้ามาประกอบกันเป็นไทม์ไลน์ ผลออกมาชัดเจนว่าเขาไม่ได้อยู่ในพื้นที่โดยบังเอิญเมื่อรวมทั้งหมดจะเลี่ยงไม่ได้เจ้าหน้าที่ส่งข้อมูลทั้งหมดให้ฝ่ายอัยการเพื่อใช้เป็นเบาะแสขั้นต้นต่อการสืบสวนเชิงลึกแต่ในสิ่งที่น่าสนใจคือแม้เบาะแสหนักหน่วงขนาดนี้ผู้ต้องสงสัยยังคงไม่รับสารภาพ เขายังคงยืนยันว่าไม่เคยเข้าใกล้มากกว่าการผ่านเส้นทาง หลักฐานสำคัญที่นำไปสู่การจับกุมคือ ดี เอ็น เอ บนเสื้อผ้าของยารา ซึ่งตรงกับโบเซตีและไม่ตรงกับบุคคลอื่นในระบบกว่า เจ็ดหมื่น ตัวอย่าง การตรวจซ้ำยืนยันว่า ดี เอ็น เอ นี้มีโครงสร้างพันธุกรรมที่เฉพาะเจาะจง ไม่มีพยานหลักฐานใดที่หักล้างได้ ปี สองพันสิบห้า ศาลชั้นต้นในเมืองเบกามพิจารณาคดี และตัดสินว่ามาซิโม โบเซตีมีความผิดจริง โทษจำคุกตลอดชีวิต ปี สองพันสิบเจ็ด ศาลอุทธรณ์ที่เมืองเบรชาพิจารณาคำอุทธรณ์และมีมติเป็นเอกฉันท์ให้ยืนคำตัดสินเดิม สุดท้าย ปี สองพันสิบแปด ศาลฎีกาของอิตาลีปฏิเสธคำร้องขอพิจารณาคดีใหม่ และยืนยันโทษจำคุกตลอดชีวิต มีผลเป็นคำตัดสินเด็ดขาด คำตัดสินทั้งหมดอ้างอิงหลักฐานจาก ดี เอ็น เอ เส้นใยผ้า ตำแหน่งโทรศัพท์มือถือ และพฤติกรรมของผู้ต้องหาในช่วงเวลาหลังเด็กหายตัว หลังจากนั้นคดีไม่สามารถอุทธรณ์ต่อได้อีก และมาซิโม โบเซตีต้องรับโทษตามคำพิพากษาตลอดชีวิต สนับสนุนช่องได้ง่ายๆ ด้วยการกดไลค์และคอมเมนต์อะไรก็ได้ครับ กดติดตามไว้นะครับ ผมจะลงคลิปให้ฟังเรื่อยๆ ขอบคุณที่ฟังจนจบ สวัสดีครับ